สวัสดีนะครับนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ ผ่าดาวนะครับ youtube.com นะคลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายเดือนนะครับประจำในเดือนธันวาคม 2563 นะอันนี้ก็ใกล้แล้วนะครับเข้าสู่เทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ นะครับแล้วก็จะมีเทศกาลคริสต์มาสอีกนะก็ขอให้แฟนคลับของหมอฤทธิ์ ผ่าดาวทุกคนนะครับโชคดีมีชัยประสบผลความสำเร็จสมหวังในทุกประการเลยนะครับเงินทองไหลมาเทมาตั้งแต่ช่วงนี้ไปจนถึงปีใหม่เลยนะครับในการโคจรของดวงดาวประจำเดือนธันวาคมนี้นะครับจะมีดาวอะไรที่โคจรย้ายราศีบ้าง นะครับเดี๋ยวก็มาไล่เรียงกันนะครับก่อนอื่นเลยนะถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามกด Subscribe นะครับได้โปรดช่วยกดติดตามกด Subscribe ช่อง YouTube ให้กับอาจารย์ด้วยนะครับแล้วกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งด้วยนะครับ ถ้าใครอยากดูดวงนะครับหรือดูฤกษ์ ทำการมงคลต่างๆนะครับหรือบูชาวัตถุมงคลต่างๆก็ติดต่อมาอาจารย์ได้ นะครับจะได้เป็นมงคลนะเป็นสิริมงคลในดวงชะตานะครับการโคจรของดวงดาวในเดือนนี้นะครับดาวดวงแรกเลยที่จะย้ายราศีก็คือดาวพระเสาร์ ดาวเสาร์นี้นะครับก็จะย้ายในวันที่5ธันวาคม63นะครับเวลา 8:42 น.เสาร์ก็โคจรเข้าสู่ราศีมังกร นะครับโดยตำแหน่งก็เป็นเกษตรนะก็ถือว่ามั่นคงดีในดวงชะตา นะครับเสาเกษตรเดชดีสีกล้าหาญทั้งวงวานญาติมิตรคิดอาศัยบริบูรณ์ด้วยโภคาสา ทาสาไทย ยศศักดิ์ได้ตามบุญหนุนชะตา นะครับก็ถือว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีดีด้วยบุญด้วยกุศล นะต่อมาคือดาวพุธเดินหน้าเสริฐนะครับดาวพุธก็จะเดินหน้าเสริฐอย่างรวดเร็วในวันที่12ธันวาคม63เวลา 13:56 น.พุธก็เข้าสู่ราศีธนูนะครับต่อมาคือดาวพระศุกร์ก็เดินหน้าเสริฐด้วยเช่นกันในวันที่12ธันวาคม63เวลา 1:23 น.ก็เข้าสู่ราศีพิจิกตำแหน่งเป็นปราเกษตรต่อมาคือดาวอาทิตย์ย้ายนะครับในวันที่16ธันวาคม63ย้ายเวลา 9:09 น.
นะอาทิตย์ก็เข้าสู่ราศีธนูด้วยเช่นกัน นะครับก็ถือว่าเป็นคู่มิตรกันนะอยู่ในเรือนพฤหัสบดีนะครับต่อมาคือดาวอังคาร ดาวอังคารเนี่ยจะย้ายราศีในวันที่ 27 ธันวาคม 63 เวลา 21:09 น.นะครับ ดาวอังคารก็ย้ายเข้าสู่ราศีเมษโดยตำแหน่งก็เป็นเกษตรก็ถือว่ามั่นคงด้วยเช่นกัน ต่อมาเลยก็คือดาวพระพุธนะครับดาวพุธก็จะเดินมนนะดาวเดินมนหมายถึงการโคจรที่ไม่สม่ำเสมอนะครับช้าบ้างเร็วบ้างหยุดบ้างถอยบ้างบางทีก็นะจังงังบ้างนะครับนะจังงังก็คือไม่เดินเพราะไม่รู้จะเดินไปไหนนะครับในวันที่ 30 ธันวาคม 2563 เวลา 22:34 น.นะครับในเดือนนี้ก็จะมีพระจันทร์ดับกับพระจันทร์เพ็ญ นะครับพระจันทร์ก็จะดับเนี่ยนะในวันที่ 14 ธันวาคม 63 นะครับอยู่ที่ราศีธนูนะและพระจันทร์ก็จะเพ็ญใน วันที่ 30 ธันวาคม 63 นะครับอยู่ที่ราศีเมถุนด้วยเช่นกัน นะครับดวงชะตาของท่านดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกันย์นะครับดาวเสาร์เนี่ยโคจรย้ายราศีนะครับในวันที่ 5 ธันวาคม 63 เวลา 8:42 น.ในดวงชะตาเนี่ยดาวเสาร์นั้นเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนภพเกษตรโคจรมาอยู่ในภพปุตตะ นะครับในดวงชะตาในตำแหน่งก็เป็นพินทุบาทบุตรบริวารหรือสิ่งใหม่ๆที่เกิดขึ้น แม้จะมีปัญหาอุปสรรคบ้างแต่ก็ส่งผลให้เจ้าชะตามีฐานะความเป็นอยู่ที่ดี นะครับในช่วงนี้ นะในเรื่องของบุตรบริวารเนี่ยยังไงก็ไม่ได้มีปัญหาหรืออุปสรรคอะไรมากมาย นะครับอาจจะมีความกังวลมีความคิดมากในเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้น นะครับดวงชะตาคุณเนี่ยก็จะเป็นคนที่มีความอดทนมาก ในช่วงนี้นะแต่สิ่งที่สำคัญเลยนะครับคือตาม ตำราโบราณเนี่ยนะเสาอยู่ในภพปุตตะเนี่ย ต้องระวังนิดนึง นะครับเขาเรียกว่า ดวงชะตาเนี่ยไม่ค่อยที่จะดีนัก นะครับ คือไอ้แหม เขาห้ามพูดนะ ต้องระวังในเรื่องของสุขภาพให้มาก นะครับเป็นสำคัญในดวงชะตาของคุณ นะพยายามสวดมนต์ไหว้พระทำบุญปฏิบัติธรรมก็จะเป็นมงคลในดวงชะตา นะครับดาวต่อมาเลยนะครับก็คือดาวพระพุธ ดาวพุธเนี่ยจะเดินหน้าเสริฐอย่างรวดเร็วในวันที่ 12 ธันวาคม 63 นะดาวพุธเนี่ยเป็นดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีกัน นะครับแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนภพ กัมมะด้วยนะครับโคจรเข้าไปอยู่ในภพพันธุนะ ตำแหน่งก็เป็นประเกษตรแล้วก็เป็นอุดมเกณฑ์ นรักคือโสโรวุฒโธชีโวสุโกเราสัชชาตลุปันธุข้อปัตตนิและลาภา ส่งผลให้คุณเนี่ยจะมีรายได้ชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นในดวงชะตาของคุณ นะครับก็มีเกณฑ์ที่จะมีรายได้มีเงินมีทองเข้ามาในช่วงนี้นะครับเจ้าชะตาเนี่ยมีโอกาสที่ได้คุกคีกับญาติพี่น้อง นะครับ ในดวงชะตาก็ส่งผลในทิศทางที่ดี ในด้านของหน้าที่การงาน นะครับ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีด้วย เจ้าชะตาเนี่ยอาจจะนำงานนะครับ หรือสิ่งที่รับผิดชอบกลับมาทำที่บ้าน ซึ่งส่งผลให้เจ้าชะตาเนี่ยมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดี แล้วก็จะมีรายได้ผลประโยชน์เข้ามา มีเกณฑ์การติดต่อสื่อสารเจรจาในช่วงนี้ด้วยนะครับ พูดถึงในเรื่องของงานไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นจะต้องมาพูดถึงในเรื่องของการเงินด้วยเช่นกัน ดาวศุกร์เนี่ยก็จะเดินหน้าเสิร์ชอย่างรวดเร็วนะครับ ในวันที่ 12 ธันวาคม 63 เวลา 1 ทุ่ม 23 นาที ดาวศุกร์เนี่ยก็โคจรเข้าสู่ในภพสหัชชะนะครับ เป็น3แก่ชะตา นะ ศุกร์3ดังนี้จะเจริญยิ่ง ในช่วงนี้คุณจะเป็นที่ยอมรับในสังคม นะครับ ทำอะไรก็มักจะประสบผลความสำเร็จสมหวังในดวงชะตาของคุณนะครับ ในช่วงนี้ในเรื่องของการเงินของคุณเนี่ยจะหมดเปลืองไปกับค่าใช้จ่าย นะครับ ภาษีสังคมในระดับหนึ่ง นะ แต่ก็ส่งผลให้เจ้าชะตาเนี่ยเป็นที่สนใจในหมู่สังคม นะครับ แล้วก็ฐานะความเป็นอยู่ที่ดีด้วย แล้วคุณก็มีโอกาสที่ดี นะครับ เจ้าชะตาเนี่ยก็จะมีเครดิตความน่าเชื่อถือในสังคมที่ดีอีกต่างหาก นะครับ ก็จะมีความสุขมีความสำเร็จที่ดีนะ ดาวต่อมาเลยก็คือดาวพระอาทิตย์นะครับ ดาวอาทิตย์เนี่ยจะย้ายในวันที่ 16 ธันวาคม 63 นะ เวลา 9:09 น.นะ เพราะฉะนั้นในวันนั้นก็อย่าลืมเลข1นะครับ แต่ก็มีโอกาสนะ ที่จะนำโชคลาภมาให้กับดวงชะตาของคุณนะครับ ในดวงเนี่ยดาวพระอาทิตย์เนี่ยโคจรย้ายราศีเข้ามาสู่ในภพพันธุ คุณอาจจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับญาติพี่น้อง นะครับ หรืออาจมีความเสียหายเกิดขึ้น มีเกณฑ์การต่อเติมซ่อมแซมบ้านนู่นนี่นั่น นะครับ แต่ให้ดีขึ้นก็ได้นะ หรือบางคนดวงชะตาเนี่ยมักจะเก็บที่ดินไว้ไม่ค่อยอยู่นักนะครับ มีเรื่องเสียทรัพย์สินนะ ประมาณนี้ขายที่ขายทางต่างๆนะครับ ดาวต่อมาเลยนะครับ ก็คือดาวพระอังคาร ดาวอังคารเนี่ยจะย้ายตำแหน่งเป็นเกษตรในวันที่ 27 ธันวาคม 63 นะ ช่วงนี้นะครับ ดาวก็เป็นพินทุบาท สุขภาพร่างกายของเจ้าชะตาเนี่ยครับ ก็ถือว่าแข็งแรงนะ แม้จะมีปัญหาอุปสรรคในเรื่องของสุขภาพบ้าง แต่ก็สามารถแก้ไขหรือรักษาให้หายได้ ในช่วงนี้ นะครับ คือบางทีนี่คุณอาจจะไม่ค่อยที่ขยันมากนะ อาจจะขยันเป็นพักๆก็ได้ นะครับ ในเรื่องของเพื่อนฝูงก็ไม่ค่อยดี ช่วงนี้เพื่อนอาจจะน้อย นะครับ หรือคุณอาจจะไม่ค่อยที่จะสังคมอะไรมากมายนัก นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเอาเวลาไปทำอย่างอื่นดีกว่า ช่วงนี้เพื่อนอาจจะไม่ค่อยดีนักนะครับ ต่อมาเลยนะครับ นึกแล้วก็ขำมานะ ต่อมาก็คือดาวพุธนะดาวพุธเนี่ยจะเดินมนนะครับการโคจรเดินมนหมายถึงการเดินที่ไม่สม่ำเสมอช้าบ้างเร็วบ้างหยุดบ้างถอยบ้างบางทีก็ณจังงังบ้างนะฮะณจังงังคือไม่เดินไม่รู้จะเดินไปไหนนะครับในวันที่30ธันวาคม63เนี่ย 22:34 น.ดาวพุธก็เดินเข้าสู่ในภพ ปุตตะ นะครับเพราะฉะนั้นดวงชะตาในช่วงระยะเวลานี้ชาวราศีกันเนี่ยคุณพูดอะไรแล้วเนี่ยนะครับ คือพูดดีเนี่ยก็ไพเราะจับใจพูดร้ายก็แสบสันถึงทรวงในดวงชะตาเพราะฉะนั้นให้คุณพูดให้ดีเข้าไว้สำเร็จมีคนเชื่อถือในคำพูดของคุณ นะครับถ้าคุณจะขายสินค้าผลิตภัณฑ์นู่นนี่นั่นก็จะเป็นไปในทิศทางที่ดีด้วยนะครับ ดาวเนี่ยมาอยู่ในตำแหน่งนี้ก็ส่งผลให้เจ้าชะตาเนี่ยจะมีเกณฑ์การปรุงเสริมเติมแต่งให้ร่างกายดูดีและทันสมัยเพิ่มมากขึ้น นะครับหรือเจ้าชะตาอาจจะดูอ่อนกว่าวัยก็ได้ นะครับ บางคนก็อาจจะไป ฉีดโอท็อกนะหรืออาจจะบางคนก็อาจจะดึงคิ้วขึ้นสูงขึ้นหรือไม่ก็อาจจะทำศัลยกรรมฉีกปากให้กว้างขึ้นกว่าเดิมอันนี้ก็แล้วแต่นะตามสบายเลยนะครับคุณก็จะดู ดีดูสวยขึ้น นะในดวงชะตาก็สามารถทำได้ส่วนในเรื่องของการงานนะครับก็มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีในเรื่องของหน้าที่การงานต่างๆนะครับสิ่งใหม่ๆที่เกิดขึ้นเนี่ยก็เป็นผลดีต่อเจ้าชะตาด้วยนะครับของชาวลัคนาราศีกันนะแล้วก็พุธเป็น5นะครับก็ส่งผลให้เจ้าชะตาเนี่ยจะมีเงินมีทอง นะครับมีปัญญาเฉลียวฉลาด นะแล้วก็มีคนรักชอบพอมากในช่วงระยะเวลานี้ด้วย นะครับคือมี คนชอบคุณมีคนข้างใครคุณข้างใครคุณก็จะเป็นคนที่มีเสน่ห์แต่มักมีความทุกข์อยู่ในใจ นะครับไม่รู้จะทุกข์อะไรนักหนาทุกข์มากมันแน่นออกก็ยกออก <laughs> แค่นั้นเองนะ ต่อมานะครับมาพูดถึงในเรื่องของพระจันทร์ดับกับพระจันทร์เพ็ญนะพระจันทร์จะดับในวันที่14ธันวาคม63เวลา 22:48 น.เนี่ยจันทร์ดับนั้นอยู่ที่ราศีธนูนะครับเพราะฉะนั้นในวันนั้นเนี่ยให้ระวังในเรื่องของครอบครัวญาติพี่น้อง <coughs> อาจมีปัญหาอุปสรรคเกิดขึ้น นะครับมีเรื่องเดือดร้อนนะต้องระมัดระวังไว้นิดนึง และพระจันทร์จะเพ็ญนะครับในวันที่30ธันวาคม63เพ็ญเวลา 10:04 น.พระจันทร์เพ็ญอยู่ที่ราศีเมถุนเพราะฉะนั้นส่งผลดีในเรื่องของหน้าที่การงาน นะครับคุณถือว่าคุณอาจจะมีโชคทางด้านการงานที่ดีในช่วงระยะเวลานั้นก็ได้ ของชาวลัคนาราศีกัน นะครับ อิทธิพลของดวงดาวนะที่โคจรย้ายราศีในเดือนนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เลขนำโชคประจำเดือนนี้ของชาวราศีกันเนี่ยของคุณก็จะมี53และ22 53และ22เบื้องต้น นะครับอันนี้คือเลขเบื้องต้นนะ ให้คุณไปซื้อแค่ลอตเตอรี่ก็พอใบ2ใบแค่นั้น นะไม่ต้องไปคิดมากไม่ต้องไปซีเรียสอะไร นะครับแต่ขอให้มีโชคมีลาภแล้วกันนะในดวงชะตาตั้งแต่วันที่1ถึง2ธันวาคมเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ดีนะครับในดวงชะตาของคุณเนี่ยวันที่3ถึง4ให้ระวังในเรื่องของคำพูดคำจานิดนึง นะครับในดวงระวังในเรื่องของสุขภาพในช่องท้องด้วย วันที่5ถึงวันที่8ในช่วงนี้คุณก็อาจจะเป็นคนที่รักความสงบไม่ค่อยชอบที่จะมีเรื่องกับใคร นะครับวันที่9ถึง10ธันวาคมช่วงนี้ให้ระวังอุบัติเหตุ นะครับ รถชนนะสุนัขกัดคนกัดต้องระวังหรือในเรื่องของข้อกฎหมายต่างๆต้องระวังไว้ด้วย นะครับ พอวันที่15ธันวาคมช่วงนี้ให้ระวังการตกน้ำตกท่าการมีแผลเรื้อรังรักษายาก นะก็ต้องไม่ประมาทด้วยนะครับ พอหลังจากนั้นไปแล้วก็ถือว่าดี ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคใดๆ นะครับเพราะฉะนั้นในเดือนนี้วันเอาวันที่คุณต้องระวังแล้วกันนะนอกนั้นดีหมดนะครับวันที่คุณต้องระวังก็คือวันที่9ถึง10ธันวาคมแล้วก็15ธันวาคม ในเดือนธันวานี้นะครับ โอเค อันนี้คือคำทำนายพยากรณ์โดยภาพรวมในดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกันนะ เนื่องด้วยเทศกาลปีใหม่นะครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะ2564 ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกันทุกคน โชคดีมีชัยประสบผลความสำเร็จสมหวังในทุกประการ นะครับมีเงินมีทองไหลมาเทมาตลอดทั้งปีและตลอดไปเลยนะครับ โอเคก็ขอให้โชคดีนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยนะขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับสวัสดีปีใหม่ครับ